ในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรที่ผ่านมานะครับคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้ลุกขึ้นนะครับตอบกระทู้ถามสดเกี่ยวกับเรื่องของโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับสรุปใจความสำคัญเลยนะครับนายกรัฐมนตรีย้ำว่าช่วงนี้ที่มีการเปลี่ยนแปลงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับอันนี้ซื้อได้อันนี้ซื้อไม่ได้นะครับเป็นเพราะนะครับรัฐบาลก็รับฟังความคิดเห็นของประชาชนผู้ประกอบการก็เลยต้องมีการปรับปรุงให้โดนใจประชาชนที่สำคัญก็คือถูกวัตถุประสงค์ก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจนั่นเองนะครับที่สำคัญก็คือการใช้งบประมาณครับรัฐบาลก็จะพินิจพิเคราะห์เป็นอย่างดีเพื่อให้เป็นไปตามกฎหมายและถูกกฎกติกาของการใช้งบประมาณอย่างถูกต้องครับกับคำถามสำคัญนะครับว่าทำไมถึงต้องมีการจำกัดพื้นที่ในการใช้นายกรัฐมนตรีย้ำครับว่าก็เพื่อไม่ให้เป็นการจำกัดความเจริญอยู่แค่หัวเมืองหลักเท่านั้น
เหตุผลที่เราต้องใช้เงิน10,000 บาทต่อคนแล้วก็จำกัด พื้นที่ในการใช้เนี่ยเพราะว่าเราไม่ต้องการให้ เรื่องของการที่เราจำกัดของความเจริญอยู่ในแค่หัวเมืองหลักอย่างเดียว การที่พี่น้องประชาชนมีบัตรประชาชน แล้วก็อยู่ในอำเภอไหนแล้วค่อยใช้ในอำเภอนั้น เพื่อที่เงินที่เราได้แจกไปจะได้ไปใช้ในอำเภอนั้นๆ กระตุ้นเศรษฐกิจในจังหวัดที่ยังมีการพัฒนาต่ำเราก็อยากจะไปกระตุ้นตรงนั้น
สรุปใจความก็คือนายกรัฐมนตรีย้ำนะครับว่าโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตนั้นจะเป็นโครงการที่ถูกปรับปรุงให้โดนใจประชาชนและกระตุ้นเศรษฐกิจที่สำคัญก็คือการใช้งบประมาณนั้นจะถูกต้องตามกฎกติกาวันที่ 24 กรกฎาคมนี้ก็จะมีการแถลงความชัดเจนเกี่ยวกับโครงการนี้ครับ